สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอ เอฟ ซี พอกันในช่วงในช่วงบ่าย สามโมงแลง บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงครับพี่น้องครับ ภาพคมชัดลึกบ่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาในเด้อนะครับ เฮ็ดให้มันแล้วจบเกมมาโลด เอารวดเดียวจบเกมมาโลดไหม
มันจะได้เฮ็ดขีดวะ
เออฮะ
ก็ได้เฮ็ดสองขีดไว้
สองขีด อันนี้สองขีด
เฮ็ดขีดแล้วมันจะค่อยขึ้นครบเครื่องเลย
ไม่รู้จัก
เขาเขา บ่รู้จักแต่ว่าเขาเฮ็ดผู้หญิงเขาเฮ็ด ไอ้แพมไว้บอก ของข่อยบ่ทันได้เฮ็ด
วางโฆษณาเนี่ยบ่
แม่นเฮ็ดไว้
โอ้ มาวันแปดขีดเก้าขีดเลย
เจ้าเฮ็ด ของข่อยก็เฮ็ดทันได้เป็นนี่
บ่ บ่ว่างหน่อยเด้
เอาไว้ให้เจ้าเฮ็ด
แต่ว่าเขาก็
สอนเด้อ
เขาให้เขาบ่เกินสองดอก
มาละ
ยังให้บ่เกินสองเกินสาม
ไว้ให้เจ้าเฮ็ดให้
ไม่ได้หลายคลิปแท้นางไทยอุรถรถ ติ เอาดีรถดีรถดีรถ ให้มันจบเกมเลยเด้อ นี่คือบรรยากาศในช่วงนี้ครับพี่น้องครับ หลังเวทีเฮาก็ กำ <coughs> ลังเตรียมกันว่าสิเป็น ทีมงานแดนเซอร์เฮากางตอกกางเต้นให้พ่อออกพระเอก ให้นางออกนางเอก กำลังจอบจอบจ้องจ้องมองมองอยู่ว่า จ้องหยังมองหยังมองรถว่าสิจอดเขาที่ <coughs> หันจอดได้ที่ก็แม่นละอ้าวนี่คือมันได้ที่เสร็จแล้วลูกขึ้นแล้ว <coughs> เอาลุย สิติดป่าจักหน่อยพี่น้องเพราะด้านหลังเวที มีเวทีกลางแล้วก็สิมีหม่องอยู่หม่องเซามีห้องเซา หลายแต่ว่ามื้อนี้ลมอยู่เดะพี่น้องลมอยู่เดะ แต่หั้งเป็นลมเหนียวๆจั่งใดบ่คือบ้านบ่คือบ้านเราเดะ เป็นอ้าวๆเอาเครื่องบินมาบินต่ำแท้แหมพุ่นแหม โอ้มันเป็นพื้นเรียบ รถแล่นไปแล่นมาได้การเลยว่ามันเกรดไว้ว่าเพียงขนาดเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โหโหคือแห้งแท้วะ โอ้ ลากผู้เดียวได้พี่น้องปาดโทษคือแห้งแต่ว่า เพิ่นธงชัยแม่เองแต่โบกมือไว้ไว้พี่น้อง อ้าวอ้าวอ้าว โอ้คู่นี้มาเข้ากันแท้ได้ไหม <laughs> ทรงผมก็คือกันไป เข้ากันเข้ากันทรงผมได้กันเลย โอ้ นี่คือ ราวไฟพี่น้อง ราวไฟมันต้องรุ่นนี้ จังค่อยบ่หัก นี่ทีมงานประดับพี่น้อง คอนวอยสิมีสองชุดสามชุดนำกัน นี่คือทีมประดับ ทีมประดับแล้วก็มีทีม แอล อี ดี แล้วก็มีคอนวอยกลางเวที แล้วก่อนหมู่ก็คือคอนวอยกลางเวทีแล้วไปแล้ว บ้านนี้ก็เป็นทีมของเครื่องประดับ ต่อไปก็จะเป็นงานทีม แอล อี ดี บ้าน รวมๆแล้วก็คือทีมบ่หลับบ่นอนล่ะพี่น้อง เอา แข็งแห้งแข็งแห้งแต่ยิ้มแข็งแข็ง แข็งคอ อย่าแข็งเด้อ <laughs> เนี่ย มื่อนี้พื้นสนามสุดยอดพี่น้องพื้นหิน เขาเอิ้นหินคุกบ่ วันนี้อยู่ที่ นิคมลาดกระบัง เยื้องๆครับ ปั๊มข้าวเทครับพี่น้องครับ เยื้องๆกับปั๊มข้าวเท พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจกันแล้วกันมื้อแลงครับพี่น้องครับ อันนี้คือ นำทุกความเคลื่อนไหวมา ให้พี่ให้น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน ได้เบิ่งว่าแต่ละช่วงละช่วง ทีมงานเขาเฮ็ดหยังแหน่ โอ้แต่เต็มลากโซ่เป็นโพดโพดเลย ลากโซ่ส่งล่างส่งล่างถึง แต่เต็มเมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เมื่อยครับเมื่อยซั่น เอาสู้ๆ นี่คือเอิ้นสลักพี่น้องสลัก
พินเขาเอิ้นพินครับภาษา
พินบ่
พินแม่น
พินติ้งแนงติ้งแนงนี่บ่
แนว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 
นี่บ่ อันนี้สิ แปด
หนุ่มหมอลำจำอยู่ในน้ำใจ
เอ อ
เนี่ย
อันนี้
เฮ้ยล่ามันจบเกม
โอนมาไล่ใหม่แล้ว
เออ ขอจับมือหน่อย
จับมือยัง
ขอจับมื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 อแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ลัดดาจ้า แน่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 
อืมเนาะ
ม่วนเด้ม่วนเด้เพลงนี้
ม่วนบ่
เอาไปแข่งให้เจ้าร้องว่า
เออ
เออนั่นม่วนนี่แหละจังหวะมันดีไหม
เด็กน้อยร้องไฟบ่แขน
แต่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 พุกมัวแต่หาทุ่มหมุนมาขึ้น อะไรยินแต่แต่อัน
เออ
อันบักสร้างออกมาลองกันไหม
เต้
เออเหลือมาเป็นเคยล่าไปพุกไปไหนลูก ยังต่อยยังเลือกคู่เฉยอยู่
โม โมโกงมาเก๊กน้อยติ
โอ้ยคนก็ว่าเลิกหกทุ่มเนาะ
เออ
ว่าสแตนบายหาทุ่มนะ มันมีงานทราบแบบนี้
เขาบ่เลิกตีหนึ่งซะบัดนี้ เขาว่าก็สิเริ่มล่ำตอนนั้น เอ๊ะนี่ดีกว่าน็อตเด้เนาะ
นี่แม่น
ดีกว่าคันน็อตเด้
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่ากันเพราะคันน็อตยังมีการขาดอยู่นี่เห็นมันขาดหลายๆวงว่า
อันนี้มันดีสนิทกัน
แม่นๆคันน็อตยังมีหลุยมีขาดอยู่ ดีกว่าน็อตดี อันคันน็อตเห็นบ่งวดเห็นบ่มันหักเห็นบ่
แมนมันหัก
ย้อนคันน็อตนี่แหละ
แม่นคันน็อตนี่แล้ว น็อตขาดก็แค่นั้น
น็อตขาด หักลงมาบ่งวด
ตัวนั้นน่ะ น้อย นี่สนิทดี
แข็งพร้อมบ่ได้บ่ได้ซื่อๆ
แม่นครับ เป็นโลตะวันทางแข็งพร้อม
เออ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับพี่น้องครับผู้ใดมาเบิ่งบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์เข้ามาได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สิมี น้องโซเฟียมาขึ้นมาโชว์แล้วก็ปล่อยไฟมาไล่พร มาโชว์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสามวันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องครับ ถึงมือบ่ได้กี่บาทเอง อ่าตอนนี้กำลังขึ้นพี่น้องขึ้นคานแล้ว นี่คือว่าขึ้นคานพี่น้อง แต่ว่าคนละคานครับ คนเด้บ่ คนกับคานอีกแบบนึงนี่คนขึ้นคานอีกแบบนึง อันนี้คานเหล็กคานไฟพี่น้องบ่คือกัน หันคนขึ้นคานคือจัง <laughs> คนขึ้นคานกับคานนี่บ่คือกันพี่น้อง คนละคานคนละคานอันนี้คานไฟเด้ <laughs> คนขึ้นคานหมายว่าคนอายุหลายบ่ได้ บ่มีแฟนนำเขาจักเที่ย <laughs> นั่นคือคนขึ้นคาน อันนี้ขึ้น คานไฟนี่ขึ้นคู่มือ โอ้ยเหม็นทุเรียนเด้ ได้สิได้ต่อยปากคำเนาะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิพอไหมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ นำถูกความเคลื่อนไหวมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันตอนนี้เวทีเฮาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผู้ใดอยู่ไกลมาเบิ่งบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วเขาเด้อบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยแปดสิบบาท <coughs> สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมีน้องโซเฟียมีปล่อยฝ่ายมาไล่พรมี อะไรอีกแล้วผู้นึง มาขึ้นครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ